สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานไปกับหมงจ้า Channel โดยมีผมหมงมงเลซุงรับหน้าที่เป็นผู้บรรยาย และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมานำเสนอนั้น ก็ขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยครับผม ว่านกำบัง ว่านกำบังหรือที่เรียกในหลายๆชื่อเช่น ว่านกำบังกาย ว่านกั้นบัง ว่านกำบังภัยนั้นเป็นไม้ล้มลุกเจริญงอกงามในยามฤดูฝน และจะทิ้งใบก็ต่อเมื่อถึงฤดูหนาว ลักษณะต้นจะคล้ายกับกระชายแต่ใบใหญ่กว่า ก้านใบยาวกว่า ก้านใบมีสีเขียวไม่ตลอด ก่อนจะถึงโคนจะออกเป็นสีแดงคล้ำคลาดอยู่โดยรอบ หัวจะป้อมติดกันเป็นแผงเนื้อในหัวจะมีสีขาว การปลูกว่านชนิดนี้นั้นสามารถขยายพันธุ์ได้โดยการแยกเหง้าหรือหัว เป็นว่านที่ปลูกง่ายสามารถขึ้นได้ทุกสภาพดิน แต่จะให้งอกงามควรปลูกในดินร่วนปนทรายที่ระบายน้ำได้ดี นำหัวว่านลงปลูกกลบดินและเกลี่ยดินให้เสมอกับหัวว่าน รดน้ำแต่พอชุ่ม แต่บางตำราก็ว่าว่านนี้เป็นว่านที่มีอิทธิฤทธิ์มีคุณวิเศษ ต้องใช้ดินกลางแจ้งเผาไฟตากน้ำค้างทิ้งไว้หนึ่งคืน ใช้ร่วมกับเปลือกถั่วใบไม้ผุพังเป็นเครื่องปลูก ผู้ปลูกจะต้องมีสมาธิและในขณะปลูกให้เสกหัวว่านด้วยคาถาภควาสุขโตอรหังเจ็ดจบตามด้วยคาถาอิติปิโสภควาถึงภควติอีกสามจบ นอกจากนี้ยังมีข้อห้ามอีกว่าห้ามคนหรือสัตว์เดินข้ามผ่านว่านที่ปลูกโดยเด็ดขาด และควรปลูกในวันพฤหัสบดีและวันเสาร์ข้างขึ้น ว่านนี้ท่านว่าถ้านำหัวมากินก็จะเกิดเป็นคงกระพันชาตรี ผิวหนังจะมีความรู้สึกชา และจะคงสภาพความเป็นคงกระพันได้จนกว่าจะปัสสาวะออกมา สรรพคุณของว่านกำบังก็จะหมดไป โบราณท่านนิยมปลูกไว้ตามบ้านเรือนบริเวณรั้วบ้านจะช่วยป้องกันภัยอันตรายที่จะเข้ามากล้ำกลาย มีอานุภาพป้องกันคุณไสยมนต์ดำและว่านพิษต่างๆได้ หากพกพาติดตัวจะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกครั้งที่ใช้ว่านให้เสกด้วยคาถานะโมพุทธายะสามจบ อีกตำราก็ว่าให้ใช้หัวว่านโขลกแล้วทาตัว ก็จะสามารถกระบังกายหายตัวได้อีกด้วยครับผม